วันนี้ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก แถลงชี้แจงกรณีสื่อบางสำนักของกัมพูชา เผยแพร่ข่าวว่าฝ่ายไทยใช้อากาศยาน เอฟ สิบหก ติดอาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในฝั่งกัมพูชา โดยยืนยันว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง และถือเป็นข่าวบิดเบือนที่อาจมีเป้าหมายเพื่อบิดเบือนความเข้าใจของประชาคมโลก กองทัพบกขอชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นลำดับดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายไทยดำเนินการทางทหารเฉพาะต่อเป้าหมายทางทหาร โดยมีการประเมินอย่างรอบคอบทุกครั้ง ภายใต้หลักแห่งการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักมนุษยธรรมสากล สอง มีข่าวกรองระบุว่าฝ่ายกัมพูชาตั้งฐานยิงอาวุธสนับสนุนใกล้เขตชุมชนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่หรือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าข่ายใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์หรือ Human Shields ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง สาม ฝ่ายไทยหลีกเลี่ยงการโจมตีพื้นที่เสี่ยงกระทบพลเรือน แม้จะมีสิทธิตามหลักการป้องกันตนเอง แต่กองทัพไทยได้แสดงจุดยืนชัดเจนในการให้ความสำคัญต่อมาตรฐานมนุษยธรรมอย่างสูงสุด สี่ ทุกการปฏิบัติการของทหารไทยยึดมั่นในกติกาสากล ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ กฎบัตรสหประชาชาติ หรือพันธกรณีด้านมนุษยธรรม โดยดำเนินการด้วยความรอบคอบแม้ในสถานการณ์ที่ถูกยั่วยุหรือใส่ร้าย ห้า อากาศยานไทยมีประสิทธิภาพสูงในการจำกัดเป้าหมาย ใช้เฉพาะในกรณีจำเป็นเพื่อทำลายเป้าหมายทางการทหารอย่างแม่นยำและจำกัดวงไม่กระทบพลเรือน หก แตกต่างจากการใช้อาวุธระยะไกลของกัมพูชา ซึ่งขาดความแม่นยำและเคยก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนบริสุทธิ์ในหลายพื้นที่ กองทัพไทยยืนหยัดในการปกป้องตนเอง ชาติ ประชาชน และผืนแผ่นดินไทยอย่างสง่างาม บนหลักการสากลที่นานาชาติยอมรับ ล่าสุดพันเอกฤชชา สุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบก ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เกิดเหตุกระสุนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงในพื้นที่บ้านเรือนประชาชน หมู่ ห้า ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี รวมจำนวน สาม จุด ได้แก่ จุดที่หนึ่ง ตกใส่บ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านได้รับความเสียหาย จุดที่สอง ตกใส่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหาย จุดที่สาม ตกใส่ถนนภายในหมู่บ้านได้รับความเสียหาย เบื้องต้นไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยคาดว่าประชาชนได้อพยพไปยังศูนย์พักพิง ซึ่งจัดตั้งโดยฝ่ายปกครองอำเภอน้ำยืนก่อนหน้านี้แล้ว